ข่าวเช้าวันนี้เดือดตั้งแต่เปิดจอ หุ้นเทค AI เด้งรับงบกันทั้งแถว Snap พุ่งแรงหลังดีลกับ Perplexity AI Qualcomm ส่งสัญญาณมือถือ AI มาแล้ว ด้านมหภาค นักลงทุนยังลุ้น ธนาคารกลางอังกฤษจะคงดอกเบี้ยหรือหั่น ฝั่งสหรัฐศาลสูงตั้งคำถามภาษีทรัมป์และ Amazon เริ่มปรับขึ้นราคา กระทบผู้บริโภคเต็มๆครับ
เปิดประเด็นโลจิสติกก่อนเลยนะคะ FAA หรือสำนักงานการบินสหรัฐ สั่งลดความจุเที่ยวบินลง 10%ใน 40 สนามบินหลักช่วง shutdown รัฐ กระทบสายการบิน โรงแรม และภาคท่องเที่ยวโดยตรงค่ะ
ไปที่อังกฤษครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เห็นว่า Bank of England มีแนวโน้มคงอัตราดอกเบี้ยมากกว่าลด แต่ถือว่าเป็นการตัดสินใจแบบเฉียดเฉียดก่อนงบประมาณฤดูใบไม้ร่วงทำให้ตลาดพันธบัตรต้องจับตาทุกถ้อยแถลงใกล้ชิดครับ
ฝั่งอเมริกาความร้อนแรงไม่แพ้กันนะคะศาลสูงกำลังพิจารณาความชอบด้วยกฎหมายของภาษีทรัมป์ ถ้าสรุปออกมาว่าไม่ชอบ ก็อาจทำให้ต้นทุนสินค้านำเข้าลดลง แต่จะกระทบรายได้ภาครัฐ และอาจเชื่อมโยงถึงเงินเฟ้อกับราคาสินค้าผู้บริโภคด้วยค่ะ
สัญญาณเริ่มสะท้อนแล้วครับ ค้าปลีกยักษ์อย่าง Amazon Walmart และ Target ทยอยขึ้นราคาสินค้าเพื่อชดเชยต้นทุนกับภาษีสูงขึ้น ส่งผลให้ผู้บริโภคมีโอกาสจ่ายแพงขึ้นในไตรมาสหน้าครับ
เอเชียเช้าวันนี้บรรยากาศสดใสนะคะ ดัชนีส่วนใหญ่เปิดเขียวตาม Wall Street หุ้นเทคและ AI ฟื้นเด่น ไฮไลท์คือข่าว WeRide กับ Pony.ai ที่จ่อเข้าตลาดฮ่องกงทำให้นักลงทุนฝั่งเอเชียคึกคักขึ้นมาชัดเจนค่ะ
เข้าหุ้นรายตัวกันครับ ไฮไลท์วันนี้ Snap พุ่งกว่า 15%หลังประกาศดีลร่วมกับ Perplexity AI มูลค่าราว 400 ล้านดอลลาร์ เตรียมยัดฟีเจอร์ Search อัจฉริยะลงใน Snapchat ปี 2026 ถือเป็นก้าวสำคัญของโซเชียลที่กำลังผสาน AI เพื่อสร้างรายได้ทางใหม่ครับ
ส่วน Qualcomm ผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดนะคะ และสื่อสารชัดเจนว่า Trend on Device AI จะเร่งตัวบนสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ ส่งผลให้ราคาหุ้นตอบรับเชิงบวกทันทีค่ะ
ด้าน AMD แม้เพิ่งผ่านงบ แต่ทุกสายตาไปจับ Analyst Day สัปดาห์หน้า ที่คาดว่าจะเปิด Roadmap AI ระยะยาว ถ้าเซอร์ไพรส์บวก มีโอกาสเห็นแรงหมุนเงินกลับเข้าหุ้นชิปครับ
ซอฟต์แวร์ก็ไม่ยอมนะคะ Figma รายได้วิ่งระดับพันล้านดอลลาร์ต่อปี หลังยกระดับฟีเจอร์ AI ช่วย Workflow Design ชี้ชัดว่า AI เสริมมนุษย์ในสาย Creative เริ่มทำเงินจริงค่ะ
Robinhood ทำเซอร์ไพรส์รายได้ไตรมาสล่าสุดเติบโตเท่าตัว แตะราว 1.27 พันล้านดอลลาร์ กำไรต่อหุ้นพุ่งมากกว่า 150%เมื่อเทียบปีก่อน หนุนด้วยธุรกิจใหม่ๆ อย่าง Prediction Markets ที่เริ่มเห็นผลครับ
Lyft ให้แนวโน้มปีหน้าดีกว่าที่ตลาดคาดนะคะ พร้อมวางแผนขยายสู่ยุโรปและตลาดท่องเที่ยวหรู สะท้อนว่า demand การเดินทางยังแข็ง แม้ช่วงนี้ FAA จะลดความจุเที่ยวบินชั่วคราวก็ตามค่ะ
Costco รายงานยอดขายเดือนล่าสุดยังต่อเนื่อง แต่ราคาหุ้นย่อลง นักวิเคราะห์มองว่าข่าวดีสะท้อนไปในราคาแล้ว ทำให้เม็ดเงินบางส่วนไหลกลับไปหาหุ้นเทคระยะสั้นครับ
ฝั่ง Beauty e.ls Beauty เจอแรงขายหนักเกิน 30%นะคะ หลังแนวโน้มกำไรและคำแนะนำรายได้ปีหน้าต่ำกว่าที่คาด แม้แบรนด์ในเครืออย่าง Rhode ของ Hailey Bieber ยังเติบโต แต่ราคาหุ้นเดิมวิ่งไกลทำให้ความคาดหวังสูงค่ะ
แพลตฟอร์ม Delivery DoorDash สื่อสารว่าจะลงทุนหนักในปีหน้า และดีลกับ Deliveroo น่าจะช่วยกำไรน้อยกว่าที่เคยประเมิน ราคาหุ้นเลยปรับฐานตามกลุ่มเทคกลางครับ
ฝั่งยานยนต์ไฟฟ้ามี 2 ประเด็นค่ะ 1. Lucid พลาดคาดการณ์และต้องเพิ่มวงเงินกู้จาก 750 ล้านดอลลาร์ เป็นเกือบ 2,000 ล้านดอลลาร์ จากกองทุน PIF เพื่อเสริมสภาพคล่อง 2. Tesla ในเยอรมนี ยอดขายอ่อนลงเมื่อเทียบปีก่อน แม้จะเปิดรุ่นราคาต่ำแล้วก็ตามค่ะ
สื่อและคอนเทนต์ก็มีข่าวใหญ่ครับ Paramount และ Warner Bros. Discovery จ่อสรุปทิศทางดีลก่อนคริสต์มาส ไม่ว่าจะขายหรือแยกบริษัท ซึ่งทั้งสองทางล้วนส่งผลต่อการประเมินมูลค่าหุ้นอย่างมากครับ
ฝั่ง MarTech HubSpot เดินเกมเข้มข้นขึ้นนะคะ ดึงคลาร่าชิ ผู้บริหาร Business AI จาก Meta เข้าบอร์ด ถือเป็นสัญญาณผลักดัน AI เชิงพาณิชย์ในแพลตฟอร์ม CRM ให้ชัดขึ้นค่ะ
พลังงานก็ขยับครับ ดีลลงทุนใน Westinghouse อาจเปิดทางเข้าตลาด IPO โดยมีภาครัฐถือหุ้นบางส่วน สะท้อนความพยายามผลักดันไฟฟ้านิวเคลียร์ให้เป็นเสถียรภาพระยะยาวครับ
ปิดด้วยข่าวเหตุการณ์ค่ะ เครื่องบินขนส่งของ UPS ตกใกล้เมืองลุยส์วิลล์ มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 11 คน เบื้องต้นยังอยู่ระหว่างสอบสวนสาเหตุ คาดกระทบเชิงจิตวิทยาต่อโลจิสติกช่วงสั้นๆ นะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมข่าวเด่นประจำวันนี้ครับ ตั้งแต่ BoE ลุ้นดอกเบี้ย ศาลสูงสหรัฐว่าด้วยภาษี ค้าปลีกขึ้นราคา ไปจนถึงหุ้นเทค AI ที่เด้งแรงทั่วกระดาน จับตาหน้าจอกันให้ดีครับ
ถ้าชอบสรุปแบบย่อยง่ายเข้าใจไว ฝากกด subscribe like แล้วก็แชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะคะ เจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้ค่ะ